ลูกค้า ออเดอร์เดียวสั่งขนาดนี้ สั่งออเดอร์ละ10อันเลยนะคะ ลูกค้า10เส้นพูดผิดนะคะ10อัน นี่สั่งเป็นเบอร์250นะคะ งานแบรนด์คายอนนะ ตัวนี้เป็นงานยางในนะคะ ลูกค้า ยางในคุณภาพดีนะคะ พี่ๆตัวนี้มีได้รับมาตรฐานมอก.ด้วยนะ ลูกค้านี่หยิบกันไม่พักเลยนะคะ ของนี่ ตัวนี้นะคะ ยางไทยแท้นะคะ ไม่ใช่ยางเก่าไม่ใช่ยางค้างสต็อกนะ สินค้าหนูลงใหม่ตลอดนะคะ นี่ไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ พี่ๆแล้วก็ไปจังหวัดเลยค่ะ ลูกค้านี่ ยางในอย่างละ10เส้นนะคะ เบอร์เดียวกันเลยคือ250ขอบ17นะคะ ลูกค้างานยางไทยแท้งานยางอย่างดีนะ ใครอยากได้นะคะ จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย ราคาเริ่มต้นเส้นละ39บาทเท่านั้น ลูกค้าไม่ต้องไปจ่าย80ไม่ต้องไปจ่าย120ซื้อกับหนูไปในราคา39บาท เริ่มต้น39บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือด่วนๆได้เลยนี่ งานยางอย่างดีนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะ นี่ลูกค้าก็กลับแล้วนะคะ มาซื้อของแต่เช้าเลยน่ารักมากขอบคุณนะคะ